นี้เราอยู่กับร้านโซล่าไทยครับโซล่าไทยเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ แผงโซล่าอินเวอร์เตอร์แล้วก็ระบบแบตเตอรี่ backup นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่เราเป็นผู้แทนจำหน่ายโดยตรงนะครับนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตชนิดแบตเตอรี่เป็นแบบ Energy Storage นะครับเป็นแบบ stack rack นะครับเป็นแบบ4ชั้น3ชั้นนะครับ ซ้อนกันเรียงกันนะครับสเปคของรุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่น U 5000 Energy Storage นะครับเป็นแบบชนิดลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่นะครับมีขนาดนะครับความจุ 100 mAh อยู่ที่ 51.2 โวลต์นะครับ 51.2 โวลต์มีความจุอยู่ที่ประมาณโดยรวมประมาณนะครับ 5.12 กิโลวัตต์อาวนะครับ 5.121 กิโลวัตต์อาวระบบนะครับมันจะทำงานเริ่มต้นที่ 43.2 โวลต์นะครับแล้วก็ถึง 57.6 โวลต์นะครับรองรับการชาร์จด้วยกระแสการชาร์จนะครับ 0.5 C ที่ 50 แอมป์อาวนะครับมีความสามารถในการปล่อยกระแส discharge นะครับอยู่ที่ 1C เลยนะครับ 1C ที่ 100 แอมป์อาวนะครับ แล้วก็มี serial number นะครับจะเป็นลักษณะของแบตแบบ stack rack นะครับ stack rack คือแบบ stack ที่วางซ้อนๆกันเป็นชั้นๆนะครับทั้งหมดอยู่3ชั้นนะครับมี3ชั้นและมีขั้วต่อสัญญาณบวกแล้วก็ขั้วสัญญาณลบของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอามาพ่วงกันจำกันเป็นแบบอนุกรมนะครับเป็นแบบซีรีส์อนุกรมกันเข้ามา โทษปิดขนานเนี่ย ขอใส่เดี๋ยวไปตัดไอ้ตรงนั้น แล้วว่าขนาน เดี๋ยวเอาใหม่หยุดยัง ครับ มาดูมิตินะครับด้านรอบนะครับด้านรอบๆนะครับจะมีด้านข้างจะมีหูหิ้ว นะครับด้านข้างจะมีหูจับไว้คอยสำหรับยกในแต่ละชั้นออกมานะครับ เพื่อจะมาตั้งกับพื้นหรือแยกกันเป็นชิ้นส่วนนะครับมันสามารถประกอบได้นะครับซ้อนตั้งแต่ด้านล่างสูงขึ้นมาเป็นด้านบนนะครับเป็นแบบ stack rack แล้วก็จะมีรูระบายความร้อนนะครับด้วยอากาศ ให้อากาศมันถ่ายเทอยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านตรงนี้จะมีออกแบบตกแต่งดีไซน์ที่เรียบง่ายแล้วก็สวยหรูนะครับจะมีแบรนด์โลโก้ยี่ห้อ LVFU นะครับจะแต่งมันจะเป็นรูปลักษณะ การดีไซน์นะครับที่เหมือนเครื่องเฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งบ้านนั่นเองนะครับด้านนี้ก็จะมี label บอกเป็นสเปค แล้วก็จะมีหูจับนะครับสามารถจะยกออกมาได้นะครับ ครับระบบนะครับมันจะเป็นระบบซ้อนกันทั้งหมด3 stack rack นะครับเรียกว่า stack 3ซ้อนกันนะครับ3แบตเตอรี่ส่งจากด้านล่างไปด้านกลางแล้วก็ไปด้านบนนะครับทุกเซลล์นะครับ ทุก stack นะครับทุกโมดูลจะขนานกันนะครับเป็นแบบขนานนะครับเอาบวกมาต่อขนานกับบวกนะครับ แล้วก็บวกของลูกที่2มาขนานกับลูกที่3นะครับเอาลบมาขนานกันนะครับแล้วขนานกันนอกนั้นนะครับจะมีRS485 แล้วก็สัญญาณ CAN ถ้าเรามีสัญญาณ CAN bus สื่อสารด้วยสัญญาณ CAN bus ในลักษณะแบบนี้นะครับสามารถเสียบสัญญาณ CAN bus ได้ด้วยนะครับต่อสัญญาณ CAN bus นี่นะครับแล้วก็มามี RS232 RS485 แล้วก็ RS485 คือตอนนี้ระบบเนี่ยต่อด้วยระบบ RS485 ที่ส่งข้อมูลได้นะครับวิธีการเปิดนะครับเปิดที่พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตรงนี้จะเป็นเมนู เมนูกดเข้าไปที่ Enter นะครับแพ็คแบตเตอรี่นะครับจะบอก 52.85 52.85 เราเลื่อนเมนู down ลงมานะครับ Enter จะดูแอมค่าแอมนะครับ down ลงมาดู temperature สามารถดูอุณหภูมิได้นะครับว่าแต่ละ stack นะครับมีทั้งหมดอยู่4 stack คือ T ที่1ถึง T ที่4ตอนนี้อุณหภูมิของ stack ที่1นะครับชั้นบนสุด stack ที่1อยู่ด้านล่างนะครับอุณหภูมิที่เท่าไหร่ 31.9 แล้วก็ T2 ก็คือ stack ที่2นะครับ stack ที่2คือชั้นที่2นับจากล่างขึ้นบนจะอยู่ที่ 33.6 สามารถดูได้เป็นรายโมดูลเลยนะครับ stack ที่3คือ 33.32 นะครับ stack ที่4คือด้านบน ด้านบนคือ 33.5 เราออกไปจากหน้านี้เมนูฟังก์ชันสามารถเลื่อนลงมาได้ดูโวลต์เป็นรายเซลล์ได้นะครับเนี่ยกดเข้าไป กดอีก ดูโวลต์เป็นรายเซลล์ได้ down ลงมาเลื่อนลูกศรให้มาที่เซลล์โวลต์นะครับแล้วก็ enter ตอนนี้เซลล์ที่1นะครับ 3,303 มิลลิโวลต์ นั่นหมายความว่าเซลล์ที่1มีอยู่ 3,300 มิลลิโวลต์คือ 3.2 โวลต์ 3.3 โวลต์นะครับเซลล์ที่2สามารถเลื่อนลงมาดูได้5เซลล์12เซลล์16เซลล์นะครับจากเซลล์ที่1ไปเซลล์ที่16เห็นไหม12 16เห็นไหมครับ เป็นระบบแบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับมีทั้งหมดอยู่16เซลล์สามารถตรวจสอบเซลล์เป็นรายโมดูลรายเซลล์ได้ด้วยครับที่เมนูฟังก์ชันนี้นะครับ back กลับไปนะครับ back กลับไป down ลงมาทำอะไรได้บ้าง cell capacity สามารถดูที่ State of Charge SOC ตอนนี้อยู่ที่ 49.84 ยังชาร์จไม่เต็มนะครับตอนนี้ยังชาร์จไม่เต็มถ้าเต็มแล้วจะเป็น 51.2 นะครับFCC ที่ 100 mA นะครับ จะโชว์บอก RM ที่ 40 49.8 แอมป์แล้วก็ CC current constant ที่ 1 แต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสกินกระแส standby ไว้ที่ 1 แอมป์นะครับสำหรับในการสื่อสารระบบนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปดูสามารถดูค่าพารามิเตอร์ได้ที่ตรงนี้นะครับ ดู enter status ของ BMS เท่าไหร่ สามารถดูได้กด enter UTP OCP UVC UTP ก็คือการสื่อสารด้วย Serial Serial สามารถเช็คได้ว่า มันสื่อสารได้กันถึงกันไหมนะครับ ทีนี้มาดู สามารถกดย้อนกลับไปได้นะครับ กดเมนู down BMS status สามารถเช็ค BMS ได้ กดไป ดูค่าพารามิเตอร์ได้ด้วยนะครับค่าพารามิเตอร์กด ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ค่าพารามิเตอร์กลับไป เลื่อนลงมาดู System Setting ครับ ดูค่าระบบ Setting Bit rate นะครับ ที่สื่อสารที่ 9,600 นะครับ ที่ 9,600 นะครับ ถ้าเราจะเสียบ CAN bus ตอนนี้เป็นการสื่อสารแบบธรรมดา ถ้าเราเสียบแบบ CAN bus นะครับ หรือ RS 232 ในลักษณะนี้มีพอสื่อสารกันเนี่ย มันจะสื่อสารด้วยเป็น 12,250 นะครับ เป็น rate ของสัญญาณ CAN bus นะครับ พอก่อน stack ด้านบนจะมีฝาเปิดอยู่นะครับ พอเปิดออกมาจะเจอสายสัญญาณ connector ที่เป็นสัญญาณ CAN นะครับ แล้วก็ RS 485ลองหมุนเข้ามาดูนะครับ นี่สัญญาณ CAN ก็จะเป็นหัว connector ปลั๊กเอามาเสียบตรงนี้ เพื่อเอาออกไปใช้งาน เอาสัญญาณ CAN เนี่ยไปใช้งานกับระบบสื่อสารที่สำรองไฟนะครับ แล้วก็จะมีนอกจากสัญญาณ CAN แล้วก็จะมีสัญญาณ RS 485เนี่ยครับผ่านพอร์ตตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ได้เอาไปต่อเข้ากับระบบนะครับ เพราะว่าต่อเข้าระบบเนี่ย มันผ่านสัญญาณ RS 485ในพอร์ตนี้อยู่แล้ว แล้วก็ต่อเอาไปใช้งานด้านนี้เลย ด้านบนนะครับ หรือมี stack อีกนะครับ ก็ต่อจากตรงเนี้ยเอาซ้อนขึ้นไปหลาย ๆ ชั้นได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นสัญญาณ CAN แล้วก็จะมีสัญญาณต่อ โอเคครับ ใน stack rack นะครับ จะมีขั้วบวกนะครับ อยู่ 2ตำแหน่ง แล้วก็ขั้วลบอยู่ 2ตำแหน่งขั้วบวกอยู่ขวาซ้ายมือขั้วลบอยู่ซ้ายมือ ขวามือนะครับวิธีการนะครับให้เหลือ นะครับ เอาขั้วบวก ไปขนานกับลูกที่ 1 ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ไปขนานกับลูกขั้วบวกของลูกที่ 2 ที่อยู่ด้านบนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ขนานกันนะครับ ใส่กันช็อต แล้วก็ขนานลูกที่ 3 ลูกที่ 2 ไปลูกที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับเป็นขั้วบวกขั้วเดียวกันและขั้วลบนะครับขั้วลบก็เอาขั้วที่เหมือนกันนะครับเป็นขั้วลบของแบตลูกก้อนสุดท้ายนะครับไปขนานกับ ออกไปใช้งานในด้านบนนี้นะครับนี่คือขั้วที่ออกไปใช้งานด้านนี้ด้านบนออกไปใช้งานสองขั้วนี้นะครับถ้าเอาโวลต์มิเตอร์มาจับก็จะได้ทั้งหมด 51.2 โวลต์นะครับแล้วก็เอา ขั้วลบของลูกที่1นะครับที่อยู่ด้านล่างไปขนานกับขั้วลบของลูกที่2ที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เอาลูกที่2เนี่ยไปขนานกับลูกที่3ที่อยู่ด้านบนนะครับขนานกันเป็นขั้วๆนะครับขนานเป็นขั้วๆ โอเค วิธีการใช้งานนะครับเราจะต่อ RS485 เชื่อมไปที่ stack ที่ 3 ไปที่ stack ที่ 4 นะครับด้านบนให้เราใช้สาย แลน RS485 นะครับสื่อสารกันผ่านพอร์ตแลนนะครับแล้วก็เสียบเข้ามาทางช่องลอดทางรูใต้นี้นะครับแล้วก็ออกไปใช้งานสื่อสารกับด้านบน connector ด้านบนอย่างนี้นะครับ ต่อไป